Samkok Podcast วิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยอาจารย์มิก สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊กพอดแคสต์โดยผมอาจารย์มิกซ์นะฮะในวันนี้ครับก็เป็น EP ต่อมาซึ่งเราจะเท้าความสักเล็กน้อยแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเล่าปี่นั้นทำการคิดคดทรยศนะฮะต่อโจโฉแน่นอนว่าจะว่าเป็นความผิดของเล่าปี่ก็คงจะ ไม่เชิงแล้วครับท่านผู้ฟังครับแต่สิ่งที่เล่าปี่มีเนี่ยคือแบกภาระอันหนักอึ้งอยู่บนบ่า เพราะว่าพี่น้องของเล่าปี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นกวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ยนะครับโอ้โหฝากความหวังไว้จริงๆฮะกับพี่ชายคนนี้นะครับแหมถ้าเป็นแบบในหนังจริงก็พี่ชายพี่ชายแต่ถ้าเป็นหนังเกาหลีก็โอปป้านะเล่าปี่ครับตัดสินใจนะฮะที่จะทำตัวเหมือนมังกรที่โผบินขึ้นบนฟากฟ้าทำตัวเหมือนนกน้อยแต่ไม่ใช่นกน้อยสิครับเป็นนกที่เป็นพญานกที่ออกมาจากกรงทองไม่อยากอยู่กับโจโฉแล้วครับและในตอนนั้นเนี่ยนะครับโจโฉก็เริ่มที่จะรู้แล้วล่ะครับว่าเล่าปี่นั้นได้ทำการเข้ายึดเมืองชีจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเล่าปี่เองนั้นก็เรียกได้ว่าไม่สามารถนะครับที่จะยับยั้งนะครับให้น้องชายของเขาเนี่ยนะครับอย่างเตียวหุยนั้นยับยั้งชั่งใจในการที่จะสังหารรักษาการผู้ว่าแคว้นชีจิ๋วที่มีชื่อว่ากีเหมาครับเตียวหุยนั้นทำการโค่นล้มนะฮะแล้วก็สังหารนะครับทั้งครอบครัวทั้งวงตระกูลเลยทีเดียวแล้วครับของกีเหมานะครับทำให้เล่าปี่นั้นมีความวิตกกังวลในใจเป็นมากมายเลยทีเดียวแล้วครับนั่นก็เพราะว่าเล่าปี่นั้นทราบว่ากีเหมานั้นเป็นเรียกได้ว่ากล่องดวงใจเลยทีเดียวแล้วครับของโจโฉเป็นคนที่โจโฉรักมากพอสมควรลองดูสิครับยกตัวอย่างเช่นหมันทองนะโจโฉนั้นรักหมันทองมากถึงขนาดให้เป็นผู้ว่าราชการเมืองฮูโตนะฮะซึ่งเป็นเมืองหลวงเลยทีเดียวเรียกว่าถ้าเป็นที่อเมริกาก็นายกเทศมนตรีนะฮะแห่งแมนฮัตตันนะฮะนิวยอร์กเลยทีเดียวแล้วครับทีนี้กีเหมาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่โจโฉนั้นสั่งการให้มาปักหลักนะครับในการที่จะรักษาเมืองที่ชื่อว่าเมืองชีจิ๋วเนี่ยนะครับโดยเมืองชีจิ๋วนั้นมีเมืองย่อยจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวแล้วครับยกตัวอย่างเช่นเมืองแห่ฝือนะฮะเมืองเสี่ยวพ่ายนะครับแล้วก็อีกหลายหัวเมืองเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นแคว้นที่ใหญ่แต่ผมต้องบอกกับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านก่อนแล้วครับว่าอันเมืองชีจิ๋วนั้นแม้ว่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับของเมืองฮูโตหากแต่ว่าเมืองชีจิ๋วเนี่ยเป็นเมืองที่อันตรายครับเพราะว่าเมืองชีจิ๋วนั้นเรียกได้ว่าเป็นชุมทางแหมไม่ใช่ชุมทางรถไฟนะครับแต่ว่าเป็นชุมทางของการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพเลยทีเดียวแล้วครับคล้ายๆกับเกงจิ๋วนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ปกครองเมืองหรือแคว้นชีจิ๋วเนี่ยนะครับถ้าไม่เก่งเอาไว้ไม่ได้ครับเล่าปี่นั้นสามารถที่จะเข้ายึดนะครับเมืองชีจิ๋วแล้วก็เรียกว่าพวกลูกน้องนะครับของกีเหมานั้นก็ยอมศิโรราบแล้วครับต่อเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยการใช้กำลังทางทหารของกวนอูแล้วก็เตียวหุยนะครับเรียกว่าเล่าปี่นั้นไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าน้องๆนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังเป็นคนที่ให้ความศรัทธาเล่าปี่นั้นเป็นผู้นำทางความคิดนะถ้าเราจะมา ดูกันให้ชัดเนี่ยนะครับเล่าปี่นั้นมีลักษณะที่เป็นผู้นำทางความคิดเป็นเจ้าลัทธิที่มีความมุ่งมา่ปรารถนาครับที่จะขยายดินแดนพอยึดเมืองชีจิ๋วได้ปุ๊บเนี่ยโจโฉไม่พอใจครับดังนั้นครับโจโฉจึงได้ทำการตัดสินใจที่จะส่งลูกน้องนะครับไปทำการเข้าตีนะครับเมืองชีจิ๋วตอนแรกโจโฉก็คิดเองแล้วฮะว่าจะยกไปเข้าตีเองหรือไม่แต่สุดท้ายโจโฉก็กำลังจะตัดสินใจแล้วครับที่จะให้ลูกน้องนะครับอย่างเล่าใต้นะครับนำกองทัพบุกไปทำการตีที่เมืองชีจิ๋วเนี่ยนะครับในขณะที่เล่าปี่นั้นก็มีความวิตกกังวลเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับว่ามาบัดนี้จะทำอย่างไรกันดีละทีนี้ล่ะโอ้โหลำบากเลยทีเดียวแล้วฮะก็ทำการเรียกระดมนะฮะพวกบรรดาที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตันเต๋งฮะตันเต๋งนั้นเป็นคนที่มีความภักดีมีความรักและมีความเคารพต่อเล่าปี่เป็นมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวดังนั้นตันเต๋งก็เลยเข้ามาคุยกับเล่าปี่เล่าปี่ก็เลยทำการพูดคุยพูดจานะฮะว่ามาบัดนี้เป็นสถานการณ์ที่อันตรายเป็นยิ่งนักเพราะว่าโจโฉนั้นอาจจะทำการกรีธาทัพมาด้วยตัวเองหรืออาจจะสั่งการให้ลูกน้องคนเก่งคนสำคัญทำการยกกองทัพมานะฮะเพื่อทำการมาบุกยึดชีจิ๋วคืนจากเล่าปี่ให้ได้เลยทีเดียวตันเต๋งบอกว่าเรื่องนั้นท่านไม่ต้องวิตกกังวลเล่าปี่บอกจะไม่กังวลได้อย่างไรก็เมื่อกำลังพลของเรายากที่จะต้านทานโจโฉอีกทั้งชีจิ๋วนั้นเป็นยุทธภูมิที่สำคัญเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งที่มีความอันตรายไม่เก่งเอาไว้ไม่ได้คล้ายๆกับเกงจิ๋วเนี่ยนะครับตันเต็งครับก็เลยทำการปลอบประโลมนะครับไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าท่านเล่าปี่ไม่ต้องกังวลเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปขอให้อ้วนเสี้ยวมาช่วยนะเพราะว่าอ้วนเสี้ยวนั้นเรียกว่าก็ต้องการที่จะทำการยึดอำนาจจากโจโฉแล้วก็อยากที่จะมาเป็นสมุหานายกหรือแม้กระทั่งอยากที่จะโค่นล้มจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้ซะเลยดังนั้นสิ่งที่เราพึงกระทำในตอนนี้นั่นก็คือการขอให้อ้วนเสี้ยวมาร่วมสนธิกำลังกับเราในการเข้าตีโจโฉแบบนี้ก็เรียกว่าเป็น win-win situation เลยทีเดียวเล่าปี่บอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรเนื่องจากตัวของอ้วนเสี้ยวเองเนี่ยก็เพิ่งเสียน้องชายอย่างอ้วนสุดมาแล้วเล่าปี่เองก็เป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้อ้วนสุดนั้นนะซึ่งเป็นญาติผู้น้องของอ้วนเสี้ยวนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเรียกได้ว่ากระอักเลือดแหมไม่ได้กินน้ำผึ้งกระอักเลือดเลยทีเดียวตั้นเต็งบอกว่าท่านเอาอย่างนี้เราต้องหาผู้ใหญ่นะตั้นเต็งบอกว่าต้องหาผู้ใหญ่ไปเคลียร์ต้องหาผู้ใหญ่ไปคุยอ้าวคำถามคือว่าใครเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วนเสี้ยวให้ความเคารพแล้วก็นับถือตั้นเต็งบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งและท่านเล่าปี่นั้นสนิทกับเขาซะด้วยเอ๊ะสนิทยังไงเล่าปี่บอกเอ๊ะสนิทยังไงเพราะว่าสนิทก็อาจจะไม่ใกล้ชิดมากเพราะจำชื่อไม่ได้ตันเต็งบอกนึกให้ดีสิท่านเล่าปี่คนคนนี้เป็นนักวิชาการแล้วก็เรียกว่าเป็นอาจารย์ของท่านมาก่อนด้วยอ้วนเสี้ยวให้ความเคารพคนนี้เป็นอย่างมากคนในพื้นที่และคนที่มีพื้นเพมาอย่างยาวนานในอำนาจอย่างอ้วนเสี้ยวและใครอื่นๆก็ต้องให้ความเกรงใจกับคนผู้นี้เล่าปี่หันไปเอ้าเต้เฮียนเหรอตันเต็งบอกจำได้แล้วหรือเล่าปี่บอกจำได้แล้วสิโอ้โหเต้เฮียนครับเต้เฮียนเป็นอาจารย์ของเล่าปี่ฮะคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เคยสอนเล่าปี่มาพร้อมๆกับโลติดนะท่านโลติดนั้นเคยเป็นแม่ทัพคนสำคัญนะในสมัยก่อนเป็นฝ่ายบู๊ที่สำคัญของราชสำนักฮั่นในขณะที่เต้เฮียนนั้นเป็นนักวิชาการคนเก่งที่เก่งในเรื่องของ การปกครองที่เก่งในเรื่องของศิลปะวิทยาการต่างๆขอให้ท่านเล่าปี่นั้นเขียนจดหมายแล้วให้คนนำหนังสือนี้ไปให้ท่านเต้เฮียนขอให้ท่านเต้เฮียนนั้นได้ช่วยล่ะเล่าปี่บอกได้เล่าปี่ก็เลยส่งทูตนะฮะเขียนจดหมายซะดิบซะดีเลยทีเดียวแล้วฮะแล้วก็ทำการส่งทูตเนี่ยนะฮะไปหาท่านเต้เฮียนเมื่อท่านเต้เฮียนได้เจอกับทูตของเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่านในจดหมายนะครับที่เล่าปี่ไล่เลียงเขียนมาเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าท่านเต้เฮียนรู้สึกว่าโอ้ไม่มีปัญหาเลยเราไม่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันคนกันเองทั้งนั้นนะเดี๋ยวผู้ใหญ่เคลียร์ให้เรียกว่าต้องมีกาวใจแล้วครับนี่แหละครับการเมืองในยุคสามก๊กต้องมีผู้ใหญ่ไปเคลียร์เห็นไหมครับพออย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเต้เฮียนก็ทำการเขียนหนังสือนะครับให้ไปหาอ้วนเสี้ยวบอกว่าอยากจะให้อ้วนเสี้ยวนั้นมาช่วยเล่าปี่นะโดยการร่วมกันจัดการนะโจโฉซึ่งใครๆเขาก็รู้กันแล้วครับถ้าเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้กันดีแล้วครับว่าโจโฉนี่มันกำเริบเสบสารในความคิดของคนเหล่านั้นดังนั้นคนถือหนังสือนะฮะจากเต้เฮียนไปหาอ้วนเสี้ยวก็นำไปให้เมื่ออ้วนเสี้ยวได้อ่านหนังสือเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะที่ได้จากท่านเต้เฮียนอ้วนเสี้ยวนั้นมีความเคารพแล้วก็มีความรู้สึกว่าท่านเต้เฮียนเนี่ยโอ้โหเป็นผู้ที่มีบารมีพอสมควรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมาก็หลายสมัยแล้วดังนั้นอ้วนเสี้ยวก็คิดอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวเพราะว่าใจหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอ้วนเสี้ยวเองก็แค้นใจในตัวเล่าปี่เป็นยิ่งนักเนื่องจากเล่าปี่เนี่ยโอ้โหก็ไปจัดการแล้วครับน้องชายนะครับญาติผู้น้องของอ้วนเสี้ยวที่ชื่อว่าอ้วนสุดถึงแม้ว่าอ้วนเสี้ยวนั้นจะไม่ได้รู้สึกรักแล้วก็รู้สึกดีกับอ้วนสุดสักเท่าไหร่แต่มันก็เหมือนการลูบคมแล้วครับแหมคนในตระกูลนะครับมาโดนเล่าปี่นั้นมาจัดการซะ นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในทางหนึ่งก็คืออ้วนเสี้ยวเองก็เกรงใจท่านเต้เฮียนเป็นอย่างมากดังนั้นนะครับอ้วนเสี้ยวจึงได้ทำการเรียกให้บรรดาที่ปรึกษาต่างๆของอ้วนเสี้ยวมาระดมสมองมา brainstorming นะคงไม่ต้องมี flip chart นะ brainstorming กันได้ก็ปรากฏว่าที่ปรึกษานั้นก็เสียงแตกบางคนก็บอกว่าควรจะเชื่อท่านเต้เฮียนร่วมกับเล่าปี่บางคนบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเล่าปี่เองเนี่ยก็ทำไม่ดีกับตระกูลหยวนหรือตระกูลอ้วนมาดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีที่ปรึกษาคนสำคัญอยู่2คนครับเดินเข้ามาในที่ประชุมแห่งนั้นที่ปรึกษา2คนนั้นครับมีชื่อว่าเขาฮิวแล้วก็ซุนขามครับเขาฮิวกับซุนขามนั้นทำการพินิจพิเคราะห์ว่าจะช่วยฝ่ายของเล่าปี่หรือว่าจะเข้าเกียร์ว่างดีอย่าไปช่วยเลยปรากฏว่าเขาฮิวกับซุนขามครับตัดสินใจบอกว่าอยากจะเรียนให้ท่านอ้วนเสี้ยวได้ทราบว่าจังหวะนี้คือจังหวะดีที่ควรทำตามสิ่งที่ท่านเต้เฮียนได้เขียนจดหมายมาหาเหตุผลก็เพราะว่าถ้าไปช่วยโจโฉหรือว่าปล่อยปละละเลยให้โจโฉนั้นอยู่รอดต่อไปอันนี้อาจจะดูไม่สมควรแล้วก็จะไม่ได้รับความนิยมนะฮะจากประชาชนต้องอย่าลืมว่าแม้ว่าจะสามารถที่จะใช้กำลังนะฮะในการยึดครองอำนาจได้แต่ถ้าไม่ได้รับความนิยมและได้รับความเห็นชอบจากประชาชนอำนาจนั้นแหม ก็มีขาหนึ่งแล้วครับที่มันค่อนข้างที่จะงนเงนงนเงนอีกทั้งถ้าเกิดว่าช่วยเล่าปี่ภาพลักษณ์ของท่านอ้วนเสี้ยวจะดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกว่าประชาชนให้การยอมรับแล้วการทำงานอะไรต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นในอนาคตดังนั้นซุนขามกับเขาฮิวก็เลยทำการเสนอว่าอยากให้ท่านอ้วนเสี้ยวนั้นได้ทำการช่วยเหลือท่านเล่าปี่โดยทำการสนธิกำลังร่วมกันทำการเข้าตีแบบประกบแซนด์วิชเลยทีเดียวแล้วครับแหมเข้าที่พระนครฮูโตแหมบทขยี้แหมทำการบทขยี้ให้โจโฉนั้นจะต้องราบคาบไปเลยทีเดียวแล้วครับแหมอ้วนเสี้ยวได้ยินดังนั้นก็บอกว่าเอาละเอาตามแผนของท่านเขาฮิวกับท่านซุนขามเหตุผลก็เพราะว่าอ้วนเสี้ยวนั้นรู้ว่าเขาฮิวกับซุนขามนั้นเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานมานานแสนนานแล้วสองคนนี้ก็เรียกว่ามีสติปัญญาที่เฉียบแหลมแล้วเคยทำงานสำเร็จมาให้กับอ้วนเสี้ยวมาโดยตลอดดังนั้นอ้วนเสี้ยวจึงรีบเขียนจดหมายบอกให้มาเร็วนั้นรีบไปส่งให้เล่าปี่ที่เมืองชีจิ๋วส่วนฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนั้นก็จะทำการตั้งกองทัพอะไรต่างๆให้เต็มที่เลยทีเดียวแล้วก็พร้อมที่ทำการเคลื่อนพลไปทำการเข้าตีพระนครฮูโตของโจโฉเลยทีเดียวแล้วครับมาจะกล่าวถึงฝ่ายของโจโฉกันบ้างแล้วครับแหมโจโฉนั้นก็มีความกังวลใจเพราะว่าศึกรอบด้านนะฮะอย่าลืมว่าโจโฉนั้นก็เป็นศัตรูกับทั้งอ้วนเสี้ยวเป็นศัตรูกับทั้งเล่าปี่เป็นศัตรูกับทั้งเตียวซิ่วแล้วก็เล่าเปียวเรียกว่าศึกรอบด้านแต่กำลังทหารของโจโฉนั้นลำพังไม่สามารถสู้กับอ้วนเสี้ยวได้ดังนั้นมีความกังวลเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวล่ะครับอย่างไรก็ตามครับผมขอย้อนกลับมาพูดถึงฝ่ายของอ้วนเสี้ยวสักนิดนึงว่าก่อนที่อ้วนเสี้ยวจะทำการยกกองทัพไปเข้าตีโจโฉนั้นเพื่อให้มีความชอบธรรมเพราะว่าประชาชนบางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่านโยบายในการปกครองของโจโฉนั้นประชาชนมีความสุขอยู่ดีกินดีอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่อ้วนเสี้ยวได้รับคำปรึกษาจากที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวเสนอว่าควรจะต้องทำอย่างยิ่งก็คือการปล่อยข่าวให้โจโฉนั้นหมดความชอบธรรมในการเป็นผู้ปกครองและวิธีการที่ดีที่สุดในความคิดของที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวนั่นก็คือการเขียนคำประกาศในการไล่เลียงนะฮะเรียกว่า storytelling นะฮะให้โจโฉนั้นเป็นคนไม่ดีในสายตาของประชาชนเป็นคนที่ประชาชนนั้นเห็นควรว่าการปราบโจโฉนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วถูกต้องแล้วดังนั้นใครล่ะครับที่จะเป็นคนร่างหนังสือฉบับนี้คนคนนั้นชื่อว่าตันหลิมครับตันหลิมนั้นเป็นอาลักษ์นะฮะซึ่งมีความสามารถในการเขียนพวกจดหมายเหตุต่างๆเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้ภาษาใช้ตัวอักษรอะไรต่างๆแล้วก็สามารถที่จะเขียนโน้มน้าวจิตใจคนได้เป็นอย่างมากดังนั้นอ้วนเสี้ยวจึงให้ไปเรียกตันหลิมมาบอกว่าให้ท่านตันหลิมทำการเขียนหนังสือให้ดีเชียวนะเขียนหนังสือให้คมเชียวนะเรียกว่าบาดลึกถึงหัวใจของโจโฉบาดลึกถึงความรู้สึกของประชาชนเลยทีเดียวตันหลิมครับโอ้โหเขียนไล่เรียงมาเลยบอกโอ้โหโน้มน้าวมาตั้งแต่ในสมัยของพระเจ้าฮันโกโจก็คือพระเจ้าฮันเกาจูบอกว่าตามสมัยพระเจ้าฮันโกโจอะไรต่างๆเนี่ยเขาอยู่กันมาอยู่ดีกินดีกันมาบัดนี้โจโฉเป็นคนไม่ดีแล้วก็ไล่เลียงนะฮะด่าตั้งแต่รากเหง้าตระกูลของโจโฉนะครับตั้งแต่โจเตงนะฮะผู้ซึ่งเป็นปู่ของโจโฉเป็นคนไม่ดีเป็นมหาขันธีที่เป็นคนไม่ดีมาถึงโจโก มาถึงโจโฉว่าโจโฉนั้นบ่อนทำลายแผ่นดินเป็นอย่างมากเรียกว่าหนังสือฉบับนั้นเขียนแบบโอ้โหกริบเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นคำประกาศของตันหลิมนะฮะก็แพร่สะพัดไปทั่วแผ่นดินเลยทีเดียวแล้วครับแผ่นดินฮั่นในขณะนั้นจนกระทั่งหนังสือฉบับนี้แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่จะหลุดหูหลุดตานะฮะโจโฉเขาไม่ใช่คนปิดหูปิดตาครับเขารับฟังข่าวสารรอบด้านโจโฉในขณะนั้นครับกำลังนอนพักผ่อนนะฮะด้วยความปวดศีรษะนะเขามีอาการปวดศีรษะมากๆเลยทีเดียวแล้วเขากำลังนอนรักษาตัวนะก็ปรากฏว่าทหารก็บอกรายงานต่อท่านโจโฉแล้วครับว่ามาบัดนี้มีหนังสือคำประกาศที่เขียนโดยนายอารักษ์ที่ชื่อว่าตันหลิมซึ่งเป็นลูกน้องของอ้วนเซียวเขียนว่าท่านโจโฉเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะโดนโจโฉเล่นงานกลัวจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเพราะตอนนี้ยังไม่สมัครใจที่จะลาโลกก็ปรากฏว่าครับก็มอบให้โจโฉอ่านเองโจโฉนั่งอ่านนะฮะคำประกาศของตันหลิมนะที่พยายามจะขุดรากเหง้าศักราชของฝ่ายของโจโฉมาตั้งแต่คุณปู่เลยทีเดียวแล้วครับโจโฉแบบโอ้ยปี๊ดแตกปี๊ดแตกจนกระทั่งอาการปวดหัวครับหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวแล้วครับโจโฉลุกขึ้นมาครับโอ้โหเหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิดเช็ดเหงื่อโอ้โหโจโฉเช็ดเหงื่อปาดเหงื่อแล้วก็อ่านคำประกาศของตันหลิมฮะก็ปรากฏว่าตันหลิมเนี่ยเขียนได้แบบโอ้โหทิ่มแทงใจโจโฉเป็นอย่างมากโจโฉถึงขนาดหัวเราะนะครับเครียดจนกระทั่งหัวเราะออกมาฮ่าฮ่าฮ่าแล้วหลังจากนั้นครับทุกคนก็อยู่ตรงนั้นครับก็ตกใจว่าท่านโจโฉท่านเป็นอะไรหรือเปล่าท่านเครียดหรือเปล่าโจโฉบอกว่าโอ้โหตันหลิมนี่มันเขียนเก่งจริงๆมันเขียนขนาดนี้ได้ยังไงบางเรื่องโจโฉยังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องของตัวเองครับโอ้โหโจโฉบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยมันตลกเพราะว่าการศึกการทหารเนี่ยมันต้องใช้ฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญถึงจะเขียนดีแค่ไหนแต่ถ้าทหารของฝ่ายบูนั้นไม่มีความสามารถในการรบก็ไม่มีความหมายนี่คือคำพูดของโจโฉนะที่อยู่ในวรรณกรรมสามก๊กแล้วปรากฏว่าโจโฉก็บอกเอาล่ะเราเข้าใจสถานการณ์แล้วว่าเขาทำการปล่อยข่าวทำการสร้างข่าวลือทำการ discredit นะเป็นการใช้วาทกรรมอย่างรุนแรงเพื่อให้ประชาชนนั้นไม่ลุกฮือไม่ต่อต้านอ้วนเสี้ยวดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาคิดกันว่าเราจะทำอย่างไรกันดีละทีนี้ ก็ปรากฏว่าแล้วครับแม่ฮะที่ปรึกษาแล้วครับของโจโฉครับที่ชื่อว่าซุนฮกเนี่ยนะฮะเรียกว่าหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียวครับหัวหน้าแก๊งที่ปรึกษาแหมก็มีคงจะมีการเมืองภายในกันบ้างพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับก็ปรากฏว่าซุนฮกบอกว่าท่านโจโฉไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใดเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คืออ้วนเสี้ยวนั้นแม้ว่าจะมีกำลังมากก็จริงแต่กำลังของอ้วนเสี้ยวนั้นไม่ได้มีความสามารถเท่ากับกำลังท่านโจโฉอันที่ปรึกษาต่างๆนั้นมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นเตียนห้องสิมโพยเขาฮิวซุนขามโอ้โหเยอะแยะมากมายเอ่ยชื่อแทบจะไม่หมดเลยทีเดียวแล้วครับแม่มีหลายคนมากเลยทีเดียวคนเหล่านี้เป็นคนที่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันขาดความสามัคคีในหมู่คณะดังนั้นอ้วนเสี้ยวเองก็เป็นแค่ โครงสร้างที่ใหญ่แต่ว่าเรียกว่าเสาเข็มก็ไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่ละครับรากฐานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่จะต้องจัดการในตอนนี้ก็คือการจัดการเล่าปี่ในเวลาเดียวกันโจโฉบอกว่าเดี๋ยวเราจะส่งกองทัพไปโดยทำการให้ถือธงของสมุหนายกโจโฉไปด้วยเพื่อเป็นการสร้างกลลวงให้กับเล่าปี่นั้นมีความขั้นครามโดยจะส่งทหารไปจำนวน 50,000 คนและให้นำทัพนะครับโดยเล่าใต้กับอองตงนะครับซึ่งเล่าใต้เองนั้นเคยเป็นเจ้าแคว้นกุนจิ๋วมาก่อนเขาก็เรียกว่าเป็นคนที่โอเคพอสมควรแต่ว่าเล่าใต้นั้นรบไม่เก่งครับที่ปรึกษานั้นก็เรียกว่าค้านขึ้นมาคอรัสกันขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลบอกว่าท่านส่งเล่าใต้กับอองตงไปนี่งานคงจะสำเร็จได้ยากเลยทีเดียวทำไมท่านส่งไปอย่างนี้โจโฉบอกว่าไม่ได้ต้องการส่งไปให้เอาชนะรู้ดีว่าเล่าใต้กับอองตงนั้นเป็นคนที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรหากแต่ว่าเราจะส่งไปเพื่อทำการค้ำยันไม่ให้ทำการรบกับเล่าปี่เป็นกลยุทธ์ในทางการทหารแบบนี้ดังนั้นครับโจโฉจึงได้เรียกให้เล่าใต้กับอองตงนั้นมาพบนะครับแล้วก็ให้พาทหารนะฮะจำนวนประมาณ 50,000 นายครับเดินทางไปตั้งค่ายอยู่ห่างจากกำแพงเมืองชีจิ๋วเพื่อเป็นการกดดันแล้วก็เรียกว่าเป็นสงครามเย็นแบบไกลๆเลยทีเดียวแล้วครับปรากฏว่าครับพอเล่าใต้นะฮะกับอองตงครับพาทหารเคลื่อนพลไปนะฮะจนกระทั่งไปถึงที่หน้าเมืองชีจิ๋วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าครับฝ่ายของเล่าปี่นั้นก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจเลยทีเดียวแล้วครับแม่เล่าปี่ทำการเรียกระดมนะฮะว่าจะเป็นซุนเขียนตันเต๋งนะฮะน้องๆอย่างกวนอูเตียวหุยมาคุยกันว่าจะทำยังไงกันดีละทีนี้ก็ปรากฏว่าครับกวนอูกับเตียวหุยก็อาสากันครับบอกว่าอยากนะฮะที่จะไปทำการจัดการนะครับเล่าใต้กับอองตงเนี่ยนะฮะเล่าปี่บอกว่าเตียวหุยไม่เหมาะเพราะว่าเตียวหุยอารมณ์ร้อนก็เลยทำการสั่งให้กวนอูพากองทัพไปก็หลักพันเท่านั้นเองครับ 2-3 พันคนนะครับทีนี้พอทำการเคลื่อนพลไปใกล้ที่จะถึงเล่าใต้กับอองตงพร้อมด้วยกำลังทหารของฝ่ายโจโฉนะฮะประมาณ 50,000 นายเลยทีเดียวแล้วครับก็ปรากฏว่าเล่าใต้กับอองตงเป็นคนที่ไม่ชอบรบครับก็เกี่ยงกันซะไปสิบอกให้อองตงไปอองตงเป็นรองแม่ทัพอองตงบอกเอ้ยข้าเป็นรองแม่ทัพท่านเป็นแม่ทัพแม่ทัพต้องพาไปสิคุยไปคุยมาไม่รู้ทำยังไงจับไม้สั้นไม้ยาวซะงั้นละครับบอกว่าใครจับแพ้คนนั้นก็ไปรบก็แล้วกันปรากฏว่าอองตงจับแพ้ครับปรากฏว่าเมื่ออองตงพ่ายแพ้ในการจับฉลากเนี่ยนะครับก็ต้องพาทหารไปครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 25,000 นายทำการเคลื่อนพลไปปรากฏว่าไปปะทะกับกองทัพของกวนอูครับอองตงนั้นทำการเข้าประมือกับกวนอูก็มาเรียกว่าโป๊ป้าโป๊ป้าโอ้โหเรียกว่ากวนอูนั้นโป๊นะฮะเอากระบี่มาปรากฏว่ากวนอูไม่สังหารอองตงครับเพราะว่ากวนอูนั้นเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็รู้ว่ายุทธการยุทธวิธีต่างๆเนี่ยกลยุทธ์ควรจะต้องทำอย่างไรก็ปรากฏว่ากวนอูครับอาศัยจังหวะที่อองตงกำลังพลาดเอามาหนีป๊อบนะครับแล้วเอาอองตงเนี่ยพาดเอาไว้นะฮะกับอานม้าเลยทีเดียวแล้วครับโอ้ยทำยังไงล่ะครับงานนี้ลำบากลำบนเป็นยิ่งนักฮะกวนอูก็มาไปมานะครับควบม้าช้าแล้วครับกลับเข้าเมืองจีจิ๋วก่อนแล้วครับมัดอองตงซะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห มัดสดิ้นยากเลยทีเดียวแล้วครับก็ปรากฏว่าพออองตงที่ถูกมัดนะเข้าไปที่เมืองชีจิ๋วก็ไปเจอกับเล่าปี่ครับปรากฏว่าเล่าปี่บอกเอ้ยทำอย่างนั้นกับท่านอองตงได้อย่างไรเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่รีบเข้าไปแก้มัดให้อองตงครับแล้วบอกว่าท่านท่านเดี๋ยวก่อนนั่งก่อนขอโทษด้วยที่ทำอะไรรุนแรงเกินไปหาเสื้อผ้าใหม่ๆดีๆให้ท่านใส่ซะนะฮะแล้วก็จัดงานเลี้ยงจัดอาหารการกินอะไรต่างๆให้กับท่านอองตงโอ้ยอองตงแบบสำนึกในบุญคุณเลยทีเดียวแล้วครับแหมสำนึกรักเล่าปี่เลยทีเดียวแล้วครับปรากฏว่ายังเหลือเล่าใต้ฮะเล่าใต้นั้นเหลือทหารอีกประมาณ 25,000 นายคราวนี้เตียวหุยบอกว่าน้องสามขออาสาเองนะพี่ใหญ่ น้องสามขออาสาเองนะพี่ใหญ่ก็ปรากฏว่าเล่าปี่บอกว่าไม่ได้น้องสามเป็นคนใจร้อนเดี๋ยวไปพลาดพลั้งมือหนักนะแล้วไปทำให้เล่าใต้เขาตายนั้นไม่คุ้มเลยเพราะว่าเล่าใต้เนี่ยถ้าได้เล่าใต้มาแบบเป็นๆเนี่ยไม่ใช่ปูแล้วไม่ใช่ปูเป็นๆเล่าใต้มาแบบเป็นๆเนี่ยจะดีกว่าเล่าใต้แบบลาโลกไม่อยากได้เล่าใต้แบบตายๆเตียวหุยบอกเข้าใจแล้วเดี๋ยวคอยดูเชื่อมือเชื่อฝีมือของน้องสามเล่าปี่บอกเอ้าให้โอกาสก็ปรากฏว่าครับเตียวหุยก็เลยพาทหารครับหลัก 2-3 พันประมาณนี้แหละครับก็พาไปนะฮะแล้วก็ไปเจอเล่าใต้ก็ไปตั้งแคมป์ตั้งค่ายกันอยู่นะฮะเรียกว่าไม่ยอมออกรบซึ่งกันและกันเตียวหุยก็ไปท้ารบสั่งทหารไปท้ารบตัวเองก็ออกไปท้ารบบอกว่าเล่าใต้อย่ารักตัวกลัวตายมารบกันเลยปรากฏว่าเล่าใต้ไม่ออกรบครับเตียวหุยไม่รู้ทำยังไงครับไปใช้กลอุบายแต่แม้กลอุบายนี้ผมก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าเตียวหุยนั้นเริ่มทำการปาร์ตี้ดื่มกินแล้วครับแล้วก็ทำการเฆี่ยนตีทหารซะเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นบอกไอ้ทหารคนนี้พูดไม่เข้าหูทำการมัดเอาไว้นะฮะเฆี่ยนตีซะเต็มที่ปรากฏว่าเตียวหุยครับแซงนะครับแซงทำบอแต่ไม่บ้านะแต่ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่เขาก็บอกให้ลูกน้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแอบไปแก้มัดให้ไอ้คนที่โดนตีเนี่ยแล้วก็โดนมัดรัดเอาไว้เนี่ยนะปล่อยมันให้มันไปสวามิภักดิ์ทางนู้นเพราะว่าอยู่ทางนี้ไม่สบายหรอกนี่รู้เลยว่าต้องไปสวามิภักดิ์ก็ปรากฏว่าครับจริงๆด้วยครับพอแอบไปแก้มัดเสร็จทหารนี่ก็แอบล่อไปสวามิภักดิ์ต่อเล่าใต้แล้วก็ไปเล่าว่าตอนนี้เตียวหุยขาดสติอะไรเต็มที่เลยทีเดียวแล้วฮะฝ่ายของเล่าใต้นั้นเห็นว่าทหารของเตียวหุยนั้นสะบักสะบอมอย่างเต็มที่แล้วครับคงไม่มีใครยอมจะสะบักสะบอมแหมเรียกว่าแบบสะบักสะบอมหนักเลยทีเดียวแล้วครับก็โอเคก็เลยทำการคือเตียวหุยก่อนหน้านี้เขาทำการปล่อยข่าวลวงไปว่าเขาเนี่ยจะทำการเข้าตีที่ค่ายในคืนนี้ดังนั้นก็เลยทำให้เล่าใต้นั้นออกมาตั้งกำลังทหารอยู่รอบค่ายแต่หารู้ไม่ละครับว่าเตียวหุยใช้แผนซ้อนแผนแผนซ้อนแผนซับซ้อนซ่อนเงื่อนทำการจัดการแล้วก็สามารถจับตัวเล่าใต้มาได้เตียวหุยทำการมัดตัวและจับตัวเล่าใต้ได้แบบเป็นๆแล้วนำเข้าไปที่เมืองชีจิ๋วไปให้กับพี่เล่าปี่เล่าปี่บอกภูมิใจแหมภูมิใจในน้องโซพราวภูมิใจในน้องคนนี้เป็นอย่างมากก็ปรากฏว่าแล้วครับแหมใช้มุกเดิมแล้วครับใช้มุกเดิมรีบแก้มัดไอ้ท่านเล่าใต้ไปทำอย่างนั้นกับท่านได้อย่างไร ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเคยเป็นถึงอดีตเจ้าเมืองกุนจิ๋วเลยทีเดียวดังนั้นพอไปแก้มัดเสร็จปุ๊บก็หาเสื้อผ้าดีๆให้นะจัดอาหารการกินอย่างดิบอย่างดีลองคิดดูสิครับเคลื่อนพลมาจะใครจะได้กินอาหารดีๆล่ะครับเล่าใต้นั้นโอ้โหสำนึกในเล่าปี่มากบอกว่าท่านเล่าปี่ไม่ฆ่าข้าไม่สังหารไม่ประหารชีวิตข้าแล้วยังจะมาทำดีกับข้าอีกด้วยโอ้โหเล่าปี่บอกไม่เป็นไรจริงๆแล้วเนี่ยเล่าปี่ก็เริ่มทำดำเนินการตามแผนนะใช้วาทกรรมใช้วาจาเป็นมีความแหลมคมเป็นอย่างมากบอกเล่าใต้กับอองตงตัวนั้นแหละครับว่าท่านสมุหานายกโจโฉนั้นเข้าใจผิดกีเหมาเองก็คิดร้ายกับข้าข้าต้องป้องกันตัวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเมืองชีจิ๋วเนี่ยก็จะต้องส่งมอบให้กับท่านโจโฉอยู่แล้วข้าแค่ดูแลเป็นการชั่วคราวไม่อยากให้ท่านสมุหานายกโจโฉนั้นเข้าใจผิดข้าเลยท่านทั้งสองคนจะกรุณาไปบอกท่านโจโฉได้หรือไม่ว่าข้าไม่มีใจที่จะคิดคดทรยศหรือว่าหักหลังท่านโจโฉเลยเล่าใต้กับอองตงบอกว่าไม่มีปัญหาข้าขอใช้ชีวิตของข้าเป็นประกันเล่าปี่บอกว่าขอบคุณท่านมาก ก็ปรากฏว่าแล้วครับแหมเล่าใต้ก็เชื่อแล้วครับเล่าปี่ก็ส่งท่านเล่าใต้กับท่านอองตงกลับไปที่พระนครฮูโตช่วยไปแจ้งข่าวให้ด้วยขอความกรุณา please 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 ก็ปรากฏว่าเมื่อเล่าใต้และอองตงนั้นเดินทางกลับไปนะฮะจนกระทั่งถึงพระนครฮูโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเล่าใต้กับอองตงก็บอกว่าท่านเล่าปี่ไม่ได้ทำอะไรท่านเล่าปี่เขาไม่ได้ทรยศเดี๋ยวเขาก็คืนเมืองให้โจโฉบอกไอ้เจ้าสองคนนี่มันใช้ไม่ได้เรียกทหารบอกมานี่จับสองคนนี้ไปทำการประหารให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจปรากฏว่าครับที่ปรึกษาค้านกันบอกว่าเดี๋ยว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 ช่วงหน้าสิวหน้าขวานหน้าสงครามแบบนี้การทำการประหารแม่ทัพรองแม่ทัพทำให้ทหารเสียขวัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วครับที่ปรึกษาแล้วครับคนหนึ่งที่ชื่อว่าขงหยงเนี่ยนะฮะบอกไม่เอาท่านทำแบบนี้ไม่ได้โจโฉบอกไม่ให้ทำแบบนี้จะให้ทำอย่างไรคงยงบอกว่ามีแผนน่ะคงหยงนี่เขาสืบเชื้อสายมาจากท่านขงจื้อเลยทีเดียวแล้วครับก็เรียกว่าเป็นหลานของเหลนของหลานอะไรสมายาวเลยทีเดียวแล้วครับว่าขงจื้อเกิดก่อนหน้านี้นานมากคงหยงบอกว่าท่านโจโฉไม่ควรที่จะทำการประหารชีวิตสองคนนี้เพราะว่าจะทำให้ทหารเสียขวัญแล้วต่อไปใครจะอยากทำงานให้ท่านโจโฉก็โอเคช่วงนี้เป็นช่วงสงครามต้องทำการนิ่งสงบจิตสงบใจเสียก่อนแล้วท่านขงหยงเรามีแผนอะไรข้าเนี่ยอยากจะพากองทัพไปทำการบดขยี้เล่าปี่ซะตอนนี้เลยทีเดียวคงยงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงหน้าแล้งพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่พร้อมเสบียงกังไม่พรั่งพร้อมแล้วจะพาทหารไปรบได้อย่างไรแรงจูงใจของทหารในขณะนั้นคือเรื่องของเสบียงเขามาทำมาหากินแบบนี้เขาจะมีใจไปสู้ได้อย่างไรถ้าเขาไปแบบอดๆอยากๆเพราะฉะนั้นรอสักนิดหนึ่งรอให้ข้าวออกรวงก่อนแต่ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำมี2สิ่งสิ่งแรกก็คือสะสมเสบียงเพื่อทำการรบครั้งใหญ่เข้าปะทะครั้งใหญ่เพื่อทำการเผด็จศึกเลยแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือเราต้องการพันธมิตรท่านโจโฉโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ท่ามกลางอ้วนเสี้ยวอยู่ท่ามกลางเล่าปี่แบบนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่สู้ดีนักไม่ดีต่อท่านเลยโจโฉบอกแล้วทำอย่างไร คงหยงบอกว่าอยากจะให้ไปเจรจาขอความร่วมมือทางการทหารกับเตียวซิ่วแล้วก็เล่าเปียวอยากจะให้เตียวซิ่วกับเล่าเปียวนั้นมาทำการร่วมในการเป็นพันธมิตรกับท่านโจโฉแบบนี้ท่านจะเข้มแข็งขึ้นเป็นอย่างมากโจโฉบอกดีเลยแล้วโจโฉก็ทำการตัดสินใจแล้วครับที่จะให้ทูตคนหนึ่งที่มีความสามารถเป็นกุนซือที่ปรึกษาคนหนึ่งในทีมของโจโฉฮะเป็นทีมฝ่ายยุทธศาสตร์เลยของโจโฉคนนี้ครับมีชื่อว่าเล่าหัวครับโจโฉส่งเล่าหัวไปหาเตียวซิ่วก่อนเพราะว่าระยะทางก็น่าจะดีที่สุดนะครับเป็นจังหวะเป็น location ที่เหมาะเจาะในการไปเจรจาในครั้งแรกโจโฉส่งเล่าหัวไปเมื่อเล่าหัวไปเสร็จปุ๊บก็ไปเจอกับที่ปรึกษาคนเก่งนะเรียกว่าเป็นหน้าห้องเลยทีเดียวแล้วครับของเตียวซิ่วคนนั้นมีชื่อว่ากาเซียงครับกาเซียงนั้นเขาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วก็คนที่ทำงานอยู่กับเขาเนี่ยก็จะรอดพ้นนะฮะเรียกว่าแพ้ยากเล่าหัวเมื่อได้ทำการเข้าพบกับกาเซียงก็ปรากฏว่าก็ไปเล่าเรื่องราวนะครับนำจดหมายของท่านโจโฉบอกว่าอยากจะคืนดีแล้วก็อยากจะให้ท่านเตียวซิ่วนั้นมาร่วมเป็นพันธมิตรกันในการปราบอ้วนเสี้ยวแล้วมาเป็นพวกกันกาเซียงบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอไปคุยกับท่านเตียวซิ่วก่อนน่าจะเป็นข่าวดีให้ท่านเล่าหัวได้พักผ่อนก่อนก็จัดห้องหับอะไรให้เล่าหัวเขาได้พักอย่างสบายใจเดินทางมาไกลก็คงจะเหนื่อยอะไรประมาณนี้ปรากฏว่ากาเซียงก็รีบไปทำการเข้าพบกับเตียวซิ่วผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาของกาเซียงโดยตรงบอกว่ามาบัดนี้โจโฉได้ส่งให้เล่าหัวนำหนังสือมาขอเป็นมิตรและร่วมกันทำการปราบอ้วนเสี้ยวด้วยกันเตียวซิ่วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีแต่เอ๊ะโจโฉจะโอเคเหรอเพราะว่าเตียวซิ่วนั้นก่อนหน้านี้ได้ทำการสังหารโจงั่งแล้วก็เตียนอุยซึ่งโจงั่งเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของโจโฉแถมเตียนอุยนั้นก็เป็นนายทหารที่ปกปักรักษาโจโฉเป็นอย่างดีเป็นคนที่โจโฉรักมากแล้วโจโฉจะยอมจริงๆหรือกาเซียงบอกว่าเท่าที่สังเกตอาการของเล่าหัวจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะคืนดีต่อกันแต่ในขณะนั้นที่กำลังเจรจากันอยู่ปรากฏว่าทหารก็มารายงานต่อท่านเตียวซิ่วแล้วครับว่ามาบัดนี้ท่านอ้วนเสี้ยวได้ทำการส่งทูตมาเพื่อทำการเข้าพบกับท่านเตียวซิ่วกาเซียงก็คงจะบอกว่าแหมท่านเตียวซิ่วเนื้อหอมจริงๆอ้วนเสี้ยวก็ได้ส่งทูตมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอทูตมาเข้าพบบอกว่าท่านอ้วนเสี้ยวนั้นต้องการที่จะเป็นมิตรแล้วก็ร่วมมือกันกับท่านเตียวซิ่วเห็นไหมฮะเริ่มหาพวกแล้วเพราะว่าพอมันใกล้เคียงสูสีกันก็ต้องการหาพวกกาเซียงบอกว่าบังอาจทหารจับตัวทูตของอ้วนเสี้ยวไปประหารชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจบัดเดี๋ยวนี้ทหารก็ลากตัวไปโอ้ยข้าเป็นทูตข้าเป็นทูตของอ้วนเสี้ยวนะโชครับโดนประหารชีวิตเตียวซิ่วงงครับบอกเอ้ยท่านกาเซียงทำแบบนี้ทำไปทำไมกาเซียงบอกว่า <laughs> ท่านเตียวซิ่วฟังให้ดีนะอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นองค์กรใหญ่การที่เราเข้าไปร่วมด้วยเราแค่กระจิตริดเขาคงไม่เห็นความสำคัญกับเราเท่ากับโจโฉหรอกเราไปช่วยโจโฉเราจะกลายเป็นคนสำคัญของโจโฉเพราะว่าโจโฉนั้นเป็นรองอ้วนเสี้ยวอยู่เตียวซิ่วได้ยินสิ่งที่กาเซียงพูดเหมือนแหวกม่านของเมฆจนกระทั่งเห็นแสงสว่างดังนั้นเตียวซิ่วจึงทำการตัดสินใจบอกกับเล่าหัวไปว่าเราจะเดินทางไปทำการสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ อย่างแน่นอนเรื่องราวของวรรณกรรมสามก๊กนั้นมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีตัวละครมากมายให้เราศึกษามีสิ่งที่เป็นสารพันแต่ถ้าเราถอดรหัสดูให้ดีเราจะเห็นได้เลยว่ามีอุทาหรณ์มีกลยุทธ์มีสิ่งที่เราสามารถถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ได้อย่างมากมายมหาศาลและนี่แหละครับก็คือเสน่ห์ของสามก๊กขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับรายการสามก๊กพอดแคสต์ในการวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กโดยผมณัฐกฤตเปาอินอาจารย์มิกแล้วพบกันสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ